จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก นะครับจะมาพูดถึงว่าเอ๊มีใครกันบ้างนะครับผมที่ได้รับรางวัลอะไรกันบ้างผมจะเลือกพูดเฉพาะสาขาภาพยนตร์นะครับแล้วก็ละครแล้วก็นักแสดงแล้วกันเนาะจะอ่านตามข้อมูลนะครับผมของทางเว็บไซต์สนุกนะครับจะอ่านเป็นชื่อจริงไปเลยนะตามเนื้อหาของข่าวเลยนะครับเพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่ามีใครได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะครับอย่างที่บอกครับเครดิตข่าวจากสนุก ดอท คอม นะครับรางวัลใหญ่คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก ประเภทสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมได้แก่คงเดชจาตุรันรัศมีจากภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่าสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอาภาสิริจันทรัศมีภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอสาขานักแสดงสมทบชายสดานนท์ดุรงคเวโรจน์ภาพยนตร์เรื่องดิวไปด้วยกันนะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนิธิวิวันธนวรางภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมกระเบนราหูผลิตโดยบริษัท Diversion จำกัดและ Mid Out Sound Film ประเภทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่กงกรรมผลิตโดยบริษัท Act Art Generation ช่อง สาม เอส ดี บทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่ยิ่งยศปัญญาจากละครเรื่องกงกรรมช่อง สาม เอส ดี ผู้กำกับการแสดงยอดเยี่ยมพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงจากละครเรื่องกงกรรมช่อง สาม เอส ดี นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมภูนพักอัธปัญญาพลจากละครเรื่องสองนารีช่อง เจ็ด เอส ดี นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่พิชาภาพันธุมจินดาจากละครเรื่องกงกรรมช่อง สาม เอส ดี นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมธนภพลีรัตนขจรจากละครเรื่องหัวใจศิลาช่องวัน สามสิบเอ็ด นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมใหม่เจริญบุระจากละครเรื่องกงกรรมช่อง สาม เอส ดี รางวัลคนบันเทิงแต่งกายไทยร่วมสมัยดีเด่นได้แก่พลิ้งพลอยประภาวดีชาญสมรประเภท Popular Vote รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมนพจิราเลิกขจรนามกุลรางวัลนักแสดงนำชายยอดนิยมธนพลสุขุมพันธนาสารรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยม Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่ารางวัลละครซีรีส์ไทยยอดนิยมได้แก่เขามาเชงเม้งข้างๆหลุมผมครับโอเคอันนี้เป็นรางวัลทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมของทางเว็บไซต์กระปุกนะครับที่ออกมาเปิดเผยให้เราเนี่ยได้เห็นกันไม่ทราบว่า ขาดรางวัลไหนไปบ้างหรือเปล่า ถ้าขาดไปก็ต้องขออภัยนะครับ คืออ้างอิงมาจากเว็บไซต์สนุก ดอทคอม นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับผลงานละคร แล้วก็รางวัลที่พวกเขาเหล่านี้นะครับผมได้รับไป มีใครเป็นแฟนคลับละครเรื่องไหนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลเพื่อตอบแทนผลงานแล้วก็การตั้งใจทำงานของนักแสดงทุกๆคนนะครับ รางวัลพวกนี้จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานชิ้นชิ้นต่อๆไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนสายบันเทิงทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ยังมีอีกหลายรางวัลนะครับผมในช่วงนี้มีการประกาศรางวัลค่อนข้างมากนะฮะ อาจจะเอามาพูดคุยกันบ้าง ไม่ได้พูดคุยกันบ้างก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ